สวัสดีครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม s โ a d o w the Third อันนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วหลังจากที่กดเงินไม่ออกไปไหนต่อเอ้ยเอาเอาแล้วกูไมกดตอ,อยเขาต่อไหนวะอะ,อะไรวะกูงงเอาวิ่งวิ่งวิ่งไปไหนเนี่ยขึ้นรถหลังจากที่กดเงินไม่ออกก็ไม่รู้มันให้ไปไหนต่อ You know where we're going? Look, I was really high the last time I was here. Just drive, it'll come back to me. Map. Nah. So about well, getting building. Why don't you just look up friendly fire on your phone? What? It has GPS, right? Check your map. We should let Pierce know what's bringing a crew. Looks so like we'll need more guns. Deep. any ideas? Yeah. We raid the guard armory. They have one of those here? Right on. You can't be serious. We need guns. They have guns. I don't see the problem. Getting shot comes to mind? Blah, blah, bullets, blah, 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 blah. I just blew through a fucking plane. Also a shitty idea. Oh, Pierce, where'd you go? I am talking to Not cool. Cause I mean, that guy bitches about everything. All right, all right. ดิฟชนนี่ครับขับโอ้ยเอาเอาอเฮ้เกือบอาจจะขับออกนอกเลนเท่าไหร่ไปตำรวจดนี่จอดอย่างสวยงามไปไหน หลานปืนอ้าวคุณยายมาซื้อปืนนะครับไหนมีอะไรบ้างโอ้บาดเจ้าจบไม่ดีไม่ดีของแรงเงินมีแค่สองร้อยเองอัพเกรดปืนก่อนเป็นพกกระแช่หมดตูดเหลือร้อยหนึ่งเก็บตั่างกินข้าว กระแนตาวเพื่อนพร้อมแล้วกระโดดเร็วอุ๊ยน่ากระโดดขึ้นเลยขึ้นมาขึ้นมาแวี่ลีมน้องออกไปเลย คนกำลังรีบอยู่มาขวางทางชุบชุบหลบลบรถแม่งแรงจริงเฮ้ยอ,อะไรวะโอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยเกือบเฮ้ยเอาเอาทหารนี่ว่าอโหอะไรแดงๆเต็มเลยตู้รถกัน นี่รถทหารเอาขึ้นมาด้วยกันมาชนยิงนี่มึงบุกค่ายทห,หารเลยนี่มอของขึ้นแล้วเดีย๋ยวลอบเดชขอบืง้งใน ป็นพกไหนอัปเกรดมาอีอทหารยิงยิงยอยู่นี่ไฟอาแอบเดแน่จริงอะแอบบอกว่าอย่าแอบไหนยบนนะ แค่ตายหมดเฮ้ยยี่เงื้อโอไม e อะโหแม่งเยอะเข้ามาไดเขามาด้เฮดช็อตเฮ็ดช็อตเฮ้ยรีบอ่ะ เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อเป็นถือโลเข้ามามคิดว่าจะกันได้ไคิดว่าจะกันได้เฮ้อเฮะออย่ามอคหนึทำเนียนมึงเดินช้าอ,อ,อื้อ่เอ่อเลือดหลอดเยอะละนี่สู้ปืนพอเฮ้ยอดแอบกันใกล้ตาแล้ว แม่นมากอะวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเออเออนักปืนพกหมดละยิงมันลูกสอง่ะยิงลูกสองยิงลูกสองไอ้ขี้นี่กูยิงไม่ตายปืนแม่งกระโหลกเอาหมดอีกเอ้าเอ้าเออตายเพื่อนมาละกัดเลย ือตายให้หมดนี่ทับเลยไม่รอไงต่อเพื่อนเอาอะไรเป็นจรวดใช่ไหมนี่ไงไหนไหนกลุ่มการเฮลิคอปเตอร์ยิงยิง ยิงยิงเฮ้ยอย่ารีบเดย์ใช้จรวดแบบนี้นะย้อยพุ่งลงตูมแตใท้ายยิงเครื่องบินเราไหมอ่ะยิงเครื่องบินเพื่อเราได้ไงเนี่ยนี่ตรงโซคาะรถถงังออกไปหนึ่งลูก ปุ้มเอาไม่ตายเอาตายแล้วอะไรวะปุ้มระเบิดระเบิดทำวี๋ยัดยัดอีสไซไม่จำกัดเอาไปเถอะไม่ใช่ของกูกูไม่ได้ซื้อ ไอ้เพื่อนนี่แม่งก็บินไปบินมาเลยสอยแม่เลยแล้วถังแล้วถังมึงอึดอ่ะอึดมากแค่ไหนนี่ไงไอ้พวกมึงมันเจอลูกใหญ่นี่ไงคนขับแม่งกำลังขับอยู่ตายไม่รู้ตัวเอาเอาเอา ป่อเจมบอลวิ่งเฮ้ยมึงยิงเพื่อนกูไหมอ่ะเฮ้ยอื้อชนแม่งล้มเลยเอาแล้วกูจะเข้าทำไมเนี่ย้มึงจะลุกทำไมมึงจะลุกทำไมโอ้ยโดนต่อยมต่อยกูอ่ะต่อยกูเล่นมาใช่ไหมเล่นต่อยกูใช่ไหมต่อยกูใช่ไหมอ๋อฮ๊อฮ๊อฮ๊อป่อแล้วเพื่อนกูมานลับแล้วกูบินก่อนนี่เจอต่อยี่สิบนัดกูอ้อย

ไหนไหนไหนขับตามเพื่อนกูไหมเพื่อนกูกำลังผลระเบิดอยู่นะม z o อยู่ไกลเหรออยู่ไกลเหรอที่มันจะหลบกูได้ไหมตาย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 ม่แล้วนี่เรียบร้อยมาเพื่อนผัดดีๆดิแล้วไปพัดมาชนหัวกูขาดนี่ ไล่ตามเลยทำไมเฮ้ยเดี๋วมึงนี่นี่ไงระเบิดเลยแน่แน่มีซุ่มมีซุ่มจอดรอเหรอเฮ้ยจะลวดโอ้ยโอ้ไม่สุดผนไปไหนวะเนี่ยผนกลับบ้าน แล้วอ่าโอเคอ่าลงดิเอ้าไม่ต่อราแป๊บเครื่องโหลดนานอ่า มิชชนี้วะแทงเลยจเย็นเดเออจะรีบอ่ะรีบไปไหนเนี่ยโอเคจบอีกมิชชันหนึงละ้เงินเท่าไหร่สี่พันเดี๋ยดล็อกอะไรไม่รู้เกลียดู เฮ้ยเยอะแล้วเออพอไปไหนต่ออะไรเนี่ยลำพายเฮ้ยมีปลดล็อกอะไรเยอะนักหนาเนี่ยเฮ้ยเยอะไปแล้ว โหแม่งใส่เยอะเลยอะไรกอะเลือกเลือกอนไหนไม่รู้เอาแม่งไปสักอันเอาอะไห้องน้ำอ่ะเอาห้องนอนเปิดทีวีไว้ก็ไม่ปิดเปื้องไฟปิดไม่ได้ด้วยต่อยต่อย อา้าวสัญญาณไม่ชัดเลยไปดีกว่ากูไม่ได้ทำห้องนี้ล่ะโหสองลับเครื่องไม่ปิดเลยปิดไฟมั่งเลยนี่จะโหลดยิงตัวอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เที่ยวก่อนเอาโทษคับพี่ขอเวสหาขคเอททำ เงนินปึ๊บห้าพันโอเคก่อนโดยทำเควสเราไปอัพเกรดปืนก่อนดีกว่าในร้านอัพเกรดปืนที่ใกล้ๆโอ้ไกลชิปไม่ไปแถวนี้มีไหมต้องไปสำรวจก่อนเราจะไปพร้อมกับรถของเราในรถมีรถอะไรบ้างรถถัง โอ้หมอไซต์ดเลนเนี่ยโอ้หมอไซต์ดีว่าเอ้อ